สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 29 พฤษภาคม 2568 นะครับค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชมอยู่นะครับ ก็มีที่ฝรั่งเศส 1 คู่ครับเกมเพลย์ออฟเกมระหว่างแรงวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเม็ดคู่นี้เล่นกันในช่วงเวลา 1:30 นะครับเป็นเกมเพลย์ออฟนัดที่ 2 นะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงคู่นี้ฝากคอบอลไว้เหมือนเดิมนะครับ @eak99 เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาสอบถามข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะได้นะครับปิดฤดูกาลนี้ยังได้พูดคุยเรื่องการซื้อขายนักเตะกันชั่วซัมเมอร์นี้คึกคักแน่แล้วก็อีกหนึ่งรายการสำคัญในช่วงกลางเดือนมิถุนายนกลางเดือนหน้ายังมีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันคือฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ สโมสรดังๆไปเล่นกันเพียบเลยนะครับ32ทีมที่สหรัฐอเมริกานะครับแต่ค่ำคืนนี้ไปมองคร่าวๆในศึก เพลย์ออฟในส่วนของฟุตบอลฝรั่งเศสกันก่อนนะครับเกมแรกกินกันไม่ลงเสมอกันไป1-1นะครับแรงเป็นทีมที่จบอันดับ16ของลีกเอิงฝรั่งเศสส่วนเม็ดเป็นทีมที่จบอันดับ3ของลีกเดอร์ก็เลยต้องมาเล่นกันในรอบเพลย์ออฟนะครับ นัดล่าสุดของแรงเนี่ยเล่นฟุตบอล FA คัพของฝรั่งเศสหรือว่า Coupe de France French Cup เนี่ยนะครับแพ้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงไป0-3สู้ไม่ไหวนะครับก็คงจะมาโฟกัสคงมาเน้นกับการที่จะลุ้นหนีตกชั้นนะครับวันนี้ก็ต้องการที่จะเก็บผลการแข่งขันให้ได้นะครับก็มองโดยรวมเนี่ยผมยังชอบทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสอยู่นะครับแรงอาจจะเป็นทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางลุ้นหนีตกชั้นของลีกเอิงฝรั่งเศสแต่ด้วยความแข็งแกร่ง หลายๆลีกเวลาจับทีม ลีกสูงสุดมาเพลย์ออฟกับลีกรองส่วนใหญ่ลีกสูงสุดจะอยู่รอดเพราะว่าฤดูกาลปกติ 20-30 เกมได้เจอเกมหนักๆความเขี้ยวกระดูกหรือว่า ฟอร์มการเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่อให้แพ้เยอะๆต่อให้ผลงานไม่ดีมันก็ยังเจอทีมหนักส่วน ลีกเดอร์ลีกรองเนี่ยเม็ดอยู่ในโซนบนก็จริงครับแต่ว่าเจอทีมที่เกรดบอลเนี่ยมันห่างจากลีกเอิงเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่า แรงกลับมาเล่นในบ้านน่าจะชนะได้นะฮะเกมรุกมีแองเคลเดียมีทางด้านนากามูระเป็นตัวชูโรงแล้วก็รวมไปถึงเกมรุกอย่างทางด้านไซบาชูเองก็ยืนเป็นหน้าเป้าให้กับทางด้านแรงด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ตามฟอร์มแรงมากสักเท่าไหร่ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสในฤดูกาลนี้แต่ผมเชื่อมั่นเกมในบ้านแล้วเป็นแมตช์สำคัญผมเชื่อว่าแรงน่าจะผ่านทางด้านเม็ดได้แบบสบายๆแล้วก็จะอยู่รอดแล้วก็จะได้เล่นในลีกเอิงฝรั่งเศสต่อในปีหน้านะครับส่วนอีกคู่นึงผมไปที่ฟุตบอลฮอลแลนด์นี่ก็เป็นเพลย์ออฟเหมือนกันนะครับเทลสตาร์ทีมอันดับ2นะของลีกรองของฟุตบอลฮอลแลนด์เจอกับวิลเลียมทเวทีมอันดับ16ของเอเดวิซี่นะครับคู่นี้ผมชอบทีมเยือนวิลเลียมทเวนะครับก็ยังมองในชื่อชั้นความแข็งแกร่งของลีกสูงสุดน่าจะผ่านลีกรองไปได้นะครับ2คู่ ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 29 นะครับ ชี้ชัดฟันธงไปที่แลงแล้วก็บิลเลียมทเวนะครับ @eak99 อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับมาครับติดตามคลิปวิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99เจอกันช่องนี้นะครับกับช่องกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ FM 99นะครับกับแล้วก็ทีมงานช่องของบอลวันนี้ภาษาไทยนะครับบอลวันนี้ ทางช่อง TikTok ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ add ไลน์ครับเข้าไลน์กลุ่มกับทีมงานกลุ่มครอบครัวบอลวันนี้นะครับก็สามารถที่ add ไลน์เข้ามาได้นะครับผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 ครับก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับข้อมูลความเคลื่อนไหวสถิติก่อนเกมหลังเกมนะครับ ไว้ตัวผู้เล่นนะครับเจ็บติดโทษแบนที่คาดว่าจะลงสนามใดๆนะครับสำหรับการเตรียมข้อมูลสำหรับการตามลุ้นตามเชียร์ฟุตบอลนะครับก็ติดตามกับพวกเราที่นี่กับแบรนด์บอลวันนี้นะครับก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ @gm33 ครับวันนี้ฟุตบอลไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับคือวันพฤหัสบดีแต่ก็ยังมีซุปเปอร์ลีกาของเดนมาร์กนะครับทีมใหญ่อย่างโคเปนเฮเกนลงเล่นด้วยแล้วก็เป็นเพย์ออฟ ของ <coughs> ลีกเบลเยียมนะครับจูปิแลเป็น2ทีมใหญ่นะครับอันเวิร์บเจอกับทางด้านของชาเลลัวนะครับไล่เรียงกันเลยละกันนะครับ2คู่ อันเวิร์บ กับชาเลลัวเนี่ยจะเจอกันที่บ้านของอันเวิร์บนะครับซึ่งเจ้าถิ่นก็ดู เรียกว่าแฮนดิแคปดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ผลงานในลีกเนี่ยต้องบอกว่าชาเลลัวดีกว่านะครับเพียงแค่ว่าแต่ว่าการมาเจอกันในนัดเดียวแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันเวิร์บเอง5นัดหลังเนี่ยพวกเขาชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2ไม่ใช่ฟอร์มเล่นที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าทางด้านของชาเลลัวเนี่ยไม่แพ้ใครมา5เกมติดนะครับก่อนเกมลีกนะใน First Division เนี่ยนะครับหรือว่าจูปิแลลีกเนี่ยนะครับก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยทีเดียว ตัวผู้เล่นของอันเวิร์บนะครับก็จะมีทางด้านของชารอนเชอรี่นะครับปักหลักหน้าเป้านะครับมีมิเชลบาริวิชานะครับเป็น playmaker ก็พร้อมลงสนามทั้งคู่นะครับขณะที่ทางด้านของชาเลลัวเนี่ย มีนิโคลัสตูลิชครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วตัวสนับสนุนเป็นแซนโรเกกับทางด้านของ ปาฟาอิดนะครับก็จริงๆใกล้เคียงแหละด้วยคุณภาพด้วยชื่อชั้นแต่ว่ามาถึงตรงนี้โดยเฉพาะเกมที่อันเวิร์บเล่นในบ้านนะผมขอเลือกไปที่ทางด้านของโรยัลอันเวิร์บดีกว่าครับในบ้านอย่างน้อยผมว่าไม่แพ้นะถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นทางด้านของอันเวิร์บทีมเจ้าบ้านครับในเกมคืนนี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์กครับโคเปนเฮเกนเจอกับซิลเคบอกโคเปนเฮเกนขึ้นมานำจ่าฝูงแล้วนะครับส่วนซิลเคบอกรั้งอันดับที่7นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโคเปนเฮเกนฟอร์มดีมาต่อเนื่อง5นัดหลังชนะถึง4แล้วก็เสมอเกมเดียวกับมิทิลแลนด์นะครับที่เหลืออัด มาชนะมารวดเลยอัดบอนบี้ 3-0 อย่างเงี้ยครับชนะเรนเดอร์ 4-0 ชนะนอตเจลัน 3-0 ผลงานดีมากนะครับซิลเคบอกเกมล่าสุดมาสะดุดแพ้วีบอกนะครับ 1-2 แต้มก็สะดุดไป โคเปนเฮเกนชุดนี้ก็ หน้าเป้าน่าจะเป็นทางด้านของวิกเตอร์คลาเซนจะลงเล่นแทนอันเดสคอนเนลิอุสที่เราเห็นในเกมยุโรปบ่อยอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าคอนเนลิอุสเจ็บนะครับแล้วก็จะมีพวกตัวสนับสนุนก็ ชื่อดังอยู่แล้วโมเมดเอยูนุซี่โมเมดอาซูรี่จอแดนลาซันนะครับทุกคนก็พร้อมที่จะลงสนามนะครับทั้ง3คนเนี่ยเอยูนุซี่อาซูรี่แล้วก็จอแดนลาซันยิงได้ในเกมที่แล้วด้วยนะครับซิคิบอกดูเป็นรองนะครับสฟุตเบอร์เกอร์ ยูเนสบาคิดพอนตุสโลตินนะครับเจ็บหมดเลยลงไม่ได้นะครับ ทอนนี่อดัมเซนจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับตรงสนับสนุนมีทางด้านของเฟเดริกคาเซนกับทางด้านของคัลลัมแมคโควักนะครับก็ถือว่ายังดูเป็นรองเจ้าถิ่นโคเปนเฮเกนอยู่เหมือนกันนะครับผมมองว่าจะเป็น3คะแนนของโคเปนเฮเกนนะครับเก็บชัยชนะได้ลุ้นสกอร์ที่2ของโคเปนเฮเกนดีกว่าครับเลือกเชียร์โคเปนเฮเกนครับคลิปนี้ฝากไว้2คู่แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ